nhiệp phá của ạ. Mai nay xin nhá kho ạ. Đây. Một tô. Mời tất cả. Rồi đã ปะกูนะคะปูไม่เห็นเขาพัฒนาหรอค

คตกาที <ider Stadium> ่โทรศัพท์มือถหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คุณแรกระเป๋สตอท้ากระเป๋พายี่ตาะไรมาใหม่เชิด้านซ้ายนะคะมาใหม่เชิด้าน้าได้เลยจากคุณพี่ตากำรังงินรับบัตรดิวให้ยน้อยนะคะ ไบโลกแก้วละห้าสิบห้าบาทคาุณผู้จ